สบายดีสบายดีเบิร์ดทุกคน <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LySaoLao ล้องชานเลยทุกคน ซึ่งคลิปนี้เนาะ น้องลี่ก็จะพาทุกคนมาขั่วหอยเด้อทุกคนกะตอนนี้ก็เป็นระยะมาฮอดฤดูแล้งแล้วทุกคนน้ำในหนองของเฮาก็ได้แห้งไปแล้วเนาะนี่ ผักบงก็แห้งผักบงตัวนี้ฮันจะมันเป็นผักบงหนองแล้วก็ยามน้ำขึ้นมันก็สิฟูอยู่หน้าน้ำยามน้ำลงมันก็สิอยู่ขี้ดินแบบนี้เลยยามน้ำขึ้นนี่อันบ่แนะนำให้กินเด้อทุกคนเพราะว่ามันอยู่หนองนี่มันมีปีงเนาะเราจะกินเฉพาะแต่ยามอัน น้ำลงแบบนี้นะเราก็สิเก็บไปคั่วเนาะแซ่บแห้งเด้อทุกคนคลิปนี้เนาะนี่ ที่มาเบิ่งแม่บางขั่วหอยเด้อทุกคนก่อนว่าสิมาขั่วนี่เนาะก็คือแม่บางได้ขุดอันนี้เนาะมื้อเช้านี้เนาะ ขุดนานหอมไว้ปลูกผักแล้วทีนี้ขุดไปขุดมาแล้วมันอัน เห็นหอยลายนะแม่เนาะ
อืม
นี่ได้ตัวนึงแล้วแม่
อืม
นี่แม่บางขั่วได้ตัวนึงอะเด้อทุกคนนี่
นี่
ชิได้อีกเหรอเออนี่ทุกคน
นี่นี่
นี่มันจะอยู่แนวนี้เนาะทุกคนนี่ อันยามน้ำขึ้นหันมันกะซีฟูขึ้นมาจับก้านผักบงนี่แหละทุกคน นั่นไหมเนาะ
อืม
แล้วกัน มันโตอันนี้ฮะนะโตเฮาคั่วเอาในนี้นะทุกคนมันซีแซบก้อนอัน แซบก้อนตัวที่เฮาเก็บเอาในยามฝนอยู่อัน ทงนาเนาะทุกคน แม่
อืม เด้อ
<laughs> มันแซบก้อนอันโตที่ขวาอยู่ทงนาโอเดอีได้อีกวะ
เออเด้อ
นี่ทุกคน ป้าได้3ตัวละ
ไปคั่วผักนะคนเด้อ
ไปขวฟักนั้นพูดเลยก่อนว่าซิมีนี้อัน เฮาซื้อมาปล่อยได้ทุกคน ยังไม่เนาะ
อืมบ่ถ้าป้อยมันก็มีอยู่นี่แต่เดิมแล้ว
เออ เป็นบ้านที่มีมาตั้งแต่โดดแล้วเนาะ
อืม อืมเปล่า อืม อืมนี่
เฮ้ย โอ้ นี่ทุกคน
โอ้เป่า ทั้งเป่าจนตบมือเลย
<laughs> ขั่วเอาแบบนี้เลยเด้อทุกคนแบบอัน
อืม
บางเทื่อมันก็มี ตัวตายเนาะแม่เนาะ
นี่นี่
เนี่ยอุ้ยแม่อย่าพาออกมาเนี่ยมันเป็นแนวนี้เลยทุกคน มันก็สิอยู่ในนี้อ่ะ แต่มันไม่ได้ตายเยอะอันนี้นะมันเป็นหอยเป็นๆอยู่
เดี๋ยวเอานี่ออกดู
อังเปาเอาไว้ อันเฮาเอาไปแช่น้ำมันก็สิคืนมาแม่อุ้ยเด้อย่าฟ้าเด้ทุกคนมันเป็นอย่างนี้เด้ เด้
นี่
เด้โอ้สามตัว ป้าในแม่เขาจะจับออกนี่ โอ้ทุกคนนี่สามตัวอยู่รวมกันเลยนะ นี่ อังเปาเตรียมตบมือโอ้ยสิเด้อ
นี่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  นี่
อู้เด้เอาบ่แม่นเนาะ <laughs> นี่ตัวนี้ ป้า
เห็นดู
นี่บึดเดียวได้สำนีแล้วทุกคน มันอาจสิยากก้อนนั่นโอ้
นี่
ตัวนี้แห้งง่าย
เบิ่งเปล่า เอากันดู
อังเปาเอาไว้ มันอาจสิยากนานได้ก่อนหาไปเก็บเอาเด้อทุกคนแต่ว่ามันกินแซ่บคุ้มอุ้ยได้แม่ได้ละ
นี่นี่
มันกินแซ่บกว่าตัวนั้นเนาะ คุ้มค่ากว่า แต่ถ้าบอนบ่มีนี่ก็นานได้ถ้าบอนมีหลายเดี๋ยวนี้ก็ได้ไวเด้อทุกคน ถ้าบอนบ่มีนี่ก็โอ้ยมืดมือได้ดำโลนี่แหละเนาะ
นี่มันมีอยู่เฮือนเขา
อันนี้มาอยู่นอกนี่เลยเด้อทุกคนเนาะนี่แคมเฮือนอันนี้ก็เฮือนน้องลี่เอง
อยู่นอกเขา
บ่ได้แล้วติ
ได้
ได้ปะ
จะใส่ซอกไม้มันนี่ละ มันอยู่เป็นม่องก็
อยู่เป็นมองคันบอนเดอมีและมีเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4 โมงกันเลยทุกคน
นี่นี่นี่อ่ะ
ได้อีกละโอ้นี่
แม่นบ่
แม่นก่อนนี่ มันสิเป็นเดี๋ยวนี้ขี้ดินโอบอยู่แนวนี้เลยเด้อทุกคนแล้วเราก็ไปล้างต้องล้างดีๆอันนี้นะ
บรถถู่เลย นี่อ่ะ มาเอานี่
นี่มันอยู่เป็นเดี๋ยวนี้เลยทุกคน โอ้ตัวใหญ่สองตัวพลบองเป้าเอาไหมอังเป้า เอาไหมอังเป้า เบิ่งแม่เฮาสิลองคั่วเบิ่ง มาทุกคนสิลองคั่วเบิ่ง สิบ่สำนานคือแม่บางไปเก็บนี่ได้อยู่ไปเก็บ
ค่อยๆเด้อมันสับเด้อเห็นบ่หั่นนะ เห็นบ่ เห็นไหม
โอ้เด้
<laughs>
<laughs> นี่ มันสิอยู่เป็นเดี๋ยวนี้เด้อทุกคน ตัวใหญ่ละได้นี่นะ ทำนี่นะ
นี่ลี่นี่
ที่เด้อ
นี่นะ
เออ
เก็บเอาบ่หมดอยู่ที่นั่น
โอ้ยนี่อู้ซับ
นี่ ตัวนี้ก็ยังเก็บบ่หมด
เอ็ดอันนี้นี่ต้องค่อยๆน้อยนึงเด้อทุกคนนี่ซับแล้วเนาะถ้าซับนี่ถ้าหาเอาไว้ค้างคืนนี่ยานมันตาย เออมันเน่า
ว่าตายแล้วมันตายที่ตอนสับพุ่นละแหละ
โตอันนี้บางโตมันกา
เนี่ยมันสับแล้วอ่ะ
อู้ได้อีกละอู้ซับ
เฮ็ดค่อยๆไหม บางแม่มันมีสองตัวมันจะรวมกันฮะ
อู้ดิซับ
คน
เอ็ดอันนี้ต้องเอ็ดค่อยๆ
อืม
อันมีเมตู้อันนึงเนาะอยู่ในบ้านนะทุกคนเมตู้คำบานะอู้ไปขั่วห้อยไปค่ายนะจนว่าได้เอาข้าวเอาน้ำไปกินเมืดมือได้ดำโลป่ายนี่บางมือก็ได้
โอ้อย่าว่าหลบไปได้เทื่อเต็มทุ่งมันได้
เออบางเทื่อเด้ บางเทื่อก็ได้เต็มท่งบางเทื่อก็ได้ โลป่าย
พอได้
นี่
นี่
ที่เด้อ
แม่น้องป่าน
นี่
โอ้
ก็ได้ละ
ตัวนี้แหงได้น้อยเยอะ
นี่
โอ
สับสับ
คุณน่ะทราบปะ
้
สับ
เออเอ็ดกินมื้อนี้
โอ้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 ออกออกอังเปา
โอ้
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 โอ้หมานเนาะ
ยาสุขุดแม่ค่อยๆเสื้อเอาแม่
นี่ ตรงนี้น่ะ
โอ้ป้าจุดละออกเลย
เออมันเน่าแล้วมันเน่าละ นี่เป็น
มาพี่มาพี่ไหม
เราเงียบออก
หนาวละ
เออน่าละอย่าออกมา มาพี่มาพี่ไม่ต้องวุ้น
หนาวละ
เอาละ อ้าวระวังตักเป็น เห็นหัวอยู่เห็นหัวเป็นเลยบุ
ค่อยเถื่อเอาแม่ไปขุดแล้วนะมันกระซับแล้ว เถื่อเอาทางเทิงหันนะ
โอ้
นี่
โหแม่น
<laughs>
นี่
ได้อีวะ โอ้
ตัวน้อย
หัวหอย
ป้าได้ไล่เลยเดี๋ยวนี้ นี่
เดียวนึงเนาะ ทางฝั่งนั่นคือจะมีบ่
ทุกคน ฮ่า มาถ่ายกับน้องลี่นะ
ยังเด็กกับน้องลี่
มาถ่ายกับน้องลี่สาวลี่สิละบ่
อืม
ถ่ายกับสาลี่นี่ไง
นี่เน่แม่นบ่
แม่นี่ กับแม่
กับแม่
โอ
แม่ของค้นผิด
นี่ นี่ได้อีกละ
เปล่า
อันนี้มันจังแม่น
เฮ้ย ล้างมือก่อน
มีไหมจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ นั่น
โอ้
นั่น อืม
โอ้
ก้อนหิน มีส่วนเด้ไปแรกอ่ะ
ส่วนน้อยก็มีจ้ะน้อย ปานให้ยูซิเดอร์ส่วนน้อยน่ะ
นี
อ่ะอังเปา
่ ป้า
โอ้ ป้าตัวบักเยอะ เบิ้ง
อ๋อ
เอาให้ทุกคนเบิ้งเลยเนาะนี่ มันอยู่แนวนี้เลยนี่
ตัวบักใหญ่
ตัวเยอะแล้วได้สำ
เบิ้งเอามาที่ให้แม่เอ็ดแถวนี้มึงดูส่วนนั่น
เออเอาไหม นี่
มาเปลี่ยนแม่
โอ้ย
แม่มาเปลี่ยน
เอาไปเฮ็ดแถวนี้
เป็นแล้ว แถวนี้
ดีมันอ้อม
นี่นี่
สิเดินได้อีกแล้ววะ
นี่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 
โอ
น้ี่ว้า
โอ้ตัวตาย <laughs> ตายละอันนั้นนะ
ตาย
มันตายยังแต่โดนละ
นี่ อันนี้เด้นี่ก็ตายแล้ว
ป่านก็พอป่านแบบนี้
หัว
โอ้ เสียยาแด้ขั้วแด้แบบนี้
อาจารย์หมดนี่เนาะ
<laughs>
นี่
นี่โอ้เนื้อใหญ่เด้หั่นน่ะ
โอ้
ตัวนี้น่ะตัวนี้
ชิเด้อ
ต้น
แม่นแท้ได้บ่แม่นขอ้งปลอมเด้
โอ
นี่
อ นี่
นี่ป้า ขนาด
ลูกสิเอาตัวง่าย
กินกระแซบแซบทุกคน
ที่ต่ำก็แซ่บได้
เออเอ็ดเนกินกระแซบต้มจุแจวแห้งคัก
ได้แล้วเด้อีกแล้วเด้
ตัวนี้
โอ้ปานเอาไปสู้เอาไป เอาอันไป
ไปอยู่ฝั่งนั้นนี่
เออบ่เป็นวะ
เพื่อเอาแถวแนวนี้ท่านมันมาได้ตัวเยอะ
เออ
ตัวเยอะมันจะอยู่ถึงอันนี้นะ
เออ
ไปฝากนั่นบอก
ไปฟักเด้อ
นะว่าแถวนั้นก่อนบอก
บูมีตี้
หรือว่าไปฝากขึ้นไพ่ใช่ปะ
เออไปฟักซุ้มไผ่พุ่นไหม
จะมีละ
เหีย
นี่
เด้อ
นี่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  นี่นี่
ได้อีกแล้วทุกคน มาเสียเออมา
มีปะ
อันนั้นอยู่พักพี่มีก็
ได้ตัวนึงเลยดิ ว่าสิมีไปทางเดิม แถวนี้ทางได้ นี่ดิ
โอ้ได้อีกละ
นี่
โอ้ม่านเถอะพูนะ
หอยคือประมาณ
<laughs>
คุณไปขุดงูอ่ะ ลูกคุณระเบิดได้จักอ่านตาม
อันนี้มันขุดยากนะ
มันขุดก็ได้อันนี้เพราะว่าอัน มันเป็นแรกของมัน
ฮะ เด้อ โอ้
นี่
ได้อีกแล้ววะชิเด้อ
นี่
มา โอ้ได้ตัวใหญ่ขนาดทุกคนนี่นะขั่วบึดเดียวนี่นะทุกคน ประมาณจักนาทีแม่ ประมาณ10 นาทีเลยทุกคนได้ซ้ำเนียเนาะถือว่าหลายเลยเด้อทุกคนสำหรับการขั่วหอยเอาเนาะถ้าไปเก็บเอาก็โอ้ ถ้าถึกบ่อนมีนะยามไถนานี่ก็ยามฝนทางก็สิได้หลายเนาะเป็นคุ เป็นทางซี่พุ่นแหละถ้าเราตั้งใจไปเก็บหะนะ กา
ฝนตกจังออกนั่น
เอออันนั้นฝนตกจังออกห้อยเดียวกันนี่ว่าแม่ หอยเดียวกันนี่แหละเด้อทุกคนแต่ว่ามันเพียงแต่อยู่แบบอันยามฝนกับยามแล้งเนาะมันอยู่แตกต่างกันซื่อๆโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เนาะน้องลี่ก็จะขอตัวลากันไปกันเด้อทุกคนขอตัวไปขั่วหอยไว้ต้มกินมื้ออื่นอีกก่อนเนาะทุกคนถ้าอันเฮาสิเอ็ดหยังกินนั่นกะถ้าติดตามเบิ่งเด้อทุกคนโอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่กับน้องปานกับน้องๆแม่ๆ <laughs> กะสิขอตัวลากันไปก่อนเด้อทุกคนกะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องลี่กับน้องปานเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เนาะก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อโอเคบ๊ายีบา
สบายด บ๊ายบา
ย
ย